ทำทานด้วยเถิด ผู้มีเมตตา ทำทานด้วยเถิด
เข้ามาข้างในก่อนเถอะ สักยมุนีให้อภัยข้าด้วยแต่ท่านออกไปตอนนี้ไม่ได้ องคุลิมาลอยู่ที่ชายแดนสาวัตถี ชาวบ้านหวาดกลัวจนต้องขังตัวเองอยู่แต่ภายในบ้าน
ใครคือองคุลิมาล ทำไมเขาถึงมี ความเกลียดชังคนอื่น
เจ้านั่นคือปีศาจ เขาไม่เคยไว้ชีวิตใคร ไม่ว่าเด็กคนแก่ผู้หญิงหรือนักบวชแม้แต่ทหารผู้กล้าของพระเจ้าประสันชิตยังกลัวไม่สามารถที่จะจับตัวเขาได้
เขาต้องการเงินเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ต้องการเงิน ทุกครั้งที่เขาลงมือเขาจะตัดนิ้วคนไปร้อยเป็นพวงและห้อยที่คอเขาถึงได้ชื่อว่าองคุลิมาล ลือกันว่า พลังด้านมืดของเขาจะเพิ่มขึ้น เมื่อเขาสะสมนิ้วได้หนึ่งพันนิ้ว
เราขอบใจมากนะ ที่เจ้าเล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง
ท่านมุนีท่านอย่าออกไปเลยเขาจะทำร้ายท่านด้วยนะ
จะให้เราเดินกลับหลังอย่างนั้นเหรอ เราไม่เคยทำแบบนั้น เมื่อเห็นเราเดินบิณฑบาต เมื่อนั้นชาวบ้านก็จะ เอาชนะความกลัวปีศาจได้
เจ้านักบวช หยุดก่อน เจ้านักบวช หยุดนะ นี่เจ้านักบวช ไม่ได้ยินเลยข้าสั่งให้เจ้าหยุดยังไงล่ะ
เราเน่ะหยุดแล้ว เจ้าต่างหากที่ยังไม่หยุด
อืม อืมเจ้าไม่กลัวข้าหรือไง ข้าคือปีศาจนะ
ไม่ใช่หรอก เจ้าคือมนุษย์
นักบวช เจ้าบอกว่าเจ้าหยุดแล้ว แต่เจ้ายังเดินไปเรื่อยๆและทำไมยังบอกว่า ข้าต่างหากที่ไม่หยุด
เราหยุดแล้วจริงๆเราหยุดการทำบาปทั้งปวง ที่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บหรือเดือดร้อน เราเรียนรู้การปกป้องชีวิต ทุกคนอยากมีชีวิตอยู่ แค่ต้องมองพวกเขาด้วยความรัก
ไม่ ข้าจะฆ่ามันทุกคน มนุษย์ไม่มีความรัก ความเมตตา มีแต่ความหลอกลวงโป้ปด
มนุษย์ได้ทำร้ายเจ้าไว้มากองคุลิมาล
หืม
มนุษย์นั้น โหดร้ายเพราะว่าความไม่รู้ ความเกลียดชังความริษยาความยึดติดและความรัก ทั้งหมดเกิดจากความไม่รู้ แต่ความรัก ความเมตตาความดีความเข้าใจและความอ่อนน้อมมีอยู่ในตัวของมนุษย์องคุลิมาล ถ้ามีคนโหดร้ายอำมหิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็ย่อมต้องมีคนดีเช่นกัน เจ้าแค่เปิดตามองแล้วเจ้าก็จะเห็นเอง
ท่านไม่ใช่คนธรรมดา
เราเป็นคนธรรมดาที่ตื่นแล้ว และกำลังพิสูจน์การตื่นแล้วของเรา ว่าทุกคนสามารถตื่นได้เช่นกัน เส้นทางของเราเปลี่ยนความโหดร้ายเป็นความไม่กลัว และหยุดเส้นทางแห่งความเกลียดชังได้ เจ้าก็เดินบนเส้นทางของความรักได้นะองคุลิมาล
นี่ท่านคือ ท่านคือพุทธะใช่ไหม คนที่แสดงหนทางสู่การไถ่บาป ข้ามาไกลเหลือเกิน ข้าฆ่าคนตั้งมากมาย ข้าคงไม่สามารถหยุดได้แล้ว
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ช้าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ข้าหันกลับไม่ได้แล้ว มันสายเกินไป
สติของเจ้ารับรู้ ถึงบาปที่เจ้าได้ก่อไว้ นั่นแปลว่า เจ้ารู้จัก แยกแยะดีชั่วด้วยจิตสำนึกของเจ้าได้ องคุลิมาล ต่อไปเจ้าต้องทำแต่ความดีแล้วชีวิตใหม่ของเจ้านั้น จะเริ่มต้นขึ้น
ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน ความคิดของชาวบ้านก็ไม่เปลี่ยน พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ข้าเป็นสุข
ถ้าเจ้าละความรุนแรงแล้วก็ เราจะนำทางให้ เราจะปกป้องเจ้า ปกป้องจากความเกลียดชังของชาวบ้าน แต่เจ้าจะต้องเริ่มเดินก้าวแรก
มันเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้แน่นอน เจ้ามีสติปัญญาที่เหนือคนอื่น เจ้าจะไปได้ไกลบนหนทางสู่นิพพานเราให้สัญญา
ข้าข้าจะเลิกทำความชั่ว ข้าจะเดินตามความเมตตาของท่าน ได้โปรดเถอะ ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ของท่านด้วย ได้โปรด รับข้าคนนี้เป็นศิษย์ของท่านด้วยเถอะ
เราไม่รับลูกศิษย์ เจ้าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเจ้าเอง